เดี๋ยวครู มามากันเยอะแล้วนะเดี๋ยวครูแจ้งรายละเอียดเลยนะครับ เราเจอแล้วใช่ไหมครับครับที่แล้ว
ค่ะเจอในมีตแล้วค่ะ
เจอตัวจริงกันแล้วยังครับ
ยังค่ะ
ห้องนี้ไม่เจอทีเหรอหกทับสอง
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเจอคำหน้าเดี๋ยวก็มีกิจกรรมมาให้เล่นกันนะครับเดี๋ยวค่อย ลุ้นกันเอาเองนะห้องอื่นเจอหมดแล้ว เดี๋ยวห้องนี้ ครูจะแจ้งงานนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงออนไลน์นะ ถ้ามาแบบนี้ <laughs> สั่งงาน มาเรียนแบบเจอตัวต่อตัวก็ไม่ได้เลยแบบเจอหน้ากันไม่ได้ ต้องสั่งแบบ ส่งแบบออนไลน์นะครับ พร้อมพร้อมรับฟังงานกันหรือยังครับ
พร้อมก็ได้ค่ะ
พร้อมพร้อมก็ได้ตื่นตื่นนอนยังวชิระอะไรวชิระยา
ตื่นแล้วค่ะครู
อ๋อ เอางานต่อไปครูจะก็จะให้เป็นการบริหารกล้ามเนื้อครับยืดเหยียดกล้ามเนื้อ คะแนนเก็บก็จะเป็นสิบคะแนนเต็มนะครับ สิบสิบท่านะทั้งหมดให้ให้เป็นสิบท่าถ้า ถ้ายืดเหยียดไม่ถึงก็เอาตามที่ได้นะครับแต่ว่าคะแนนก็จะลดลงไปตามที่ได้ เข้าใจไหมครับ ให้ถ่ายให้ถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ
อะไร
ถ่ายวิดีโอส่งทางคลาสรูม ท่ายืดเหยียดท่ายืดเหยียดบริหารกล้ามเนื้อ ทุกคนได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
หลับกันหมดหรือยังยี่สิบสอง ยี่สิบสองเช็คแล้ว โอเคนะครับ ทุกคน ไหนไหนใครใครไม่ได้ยินพูดหน่อยครับใครไม่ได้ยิน เปิดไมค์พูดหน่อยใครไม่ได้ยิน
เออยืดยืดเหยียดสิบท่าใช่ไหมคะครู
ใช่ครับ อัดเป็นวิดีโอส่งทางคลาสรูมนะครับ สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนดิบๆเลยนะครับ
เป็นท่าแบบไหนคะครูต้องการแบบ นั่งยืนนอนหรืออะไรได้หมดใช่ไหมคะ
ได้หมดเลยครับจะตีลังกาก็ได้
<laughs>
คนอื่นคนอื่นไปไหนหมดแล้วครับ
ครูขาขออีกรอบนึงได้ไหมอะคะ
ขออีกรอบหนึ่งนะครับครูจะ เอ่อให้ ทุกนักเรียนทุกคน ยืดเหยียดกล้ามเนื้อท่าบริหารกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะท่ายืนท่านั่ง หรือท่านอนท่าแบบไหนก็ได้แต่ให้ครบสิบท่า เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
ครับ ส่วนในคาบต่างๆครูก็จะให้มีผอ.ประจำวันด้วยนะครับผอ.ประจำวันหน้าที่ก็คือเป็นผู้อำนวยการเพื่อนๆนะครับให้ออกมา บริหารกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ แล้วก็จะให้เป็นคาบต่อไปก็จะเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆครับครูจะมีคะแนนพิเศษให้นะครับ ได้ยินไหมเอ่ย
ค่ะ
ครับ มีมีใครจะสอบถามอะไรอีกไหมครับ
ส่งได้ถึงวันไหนคะ
ส่งได้ถึงแล้วจะเอ่อจะส่งวันไหน
สิ้นเทอมนี้ค่ะ
ครูครูทำก่อน ครูจะทำก่อน ใคร
สิ้นเทอมนี้
ใครพร้อมก็ส่งเลยได้นะครับ เพราะว่างานงานเยอะใช่ไหมช่วงนี้ครูเข้าใจนะ
เยอะมากค่ะครู
ครับครูเข้าใจแต่ว่าก็ไม่รู้เอาคะแนนส่วนไหนให้พวกเธอไง ถ้าถ้าไม่ให้งานก็ไม่มีคะแนน ให้คะแนนนอนหลับได้ไหม คงไม่ได้นะ ผู้ชายได้ยินไหมครับ ผู้ชาย ผู้ชายเงียบ หลับหรือยัง
ครูคะ
ครับ
เดี๋ยวครูจะสั่งเอองานนี้ในคลาสรูมอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สั่งใน Classroom ส่งเป็นไฟล์ทาง Classroom นะครับ อัดเป็นวิดีโอส่งมา
โอเคค่ะ
ครับใครพร้อมส่งตอนไหนก็ส่งนะครับ แต่ว่าอย่าส่งหลังสอบนะครับ เพราะครูให้คะแนนไปแล้วครับ
ค่ะ
ครับ มีมีอะไรจะสอบถามอีกไหมครับ หรือจะหรือจะให้ครูทำท่ายืดเหยียดให้ตรงนี้เลย
ครูลอง
ลองดูก็ได้ค่ะครู
ไม่ดีมั้งสิบคะแนนเต็มแล้วนะ
เรียนครู บอก
ให้สิบคะแนนเต็มแล้วต้องให้ครูทำให้ด้วยใช่ไหม
เอาเป็นตัวอย่างค่ะ
ว่า
ให้ครูอัดคลิปส่งให้ด้วยไหม
ถ้าได้จะดีมากเลยค่ะ
ให้พวก ให้ให้คะแนนครูด้วยใช่ไหม อย่างเช่นท่ายืดเหยียดก็แบบนี้ค่ะ ไปข้าง ไปขวา ไปซ้าย ไปหน้า ก็ได้สี่ท่าแล้ว แล้วท่าด้านหลังอีกก็เป็นห้าอะไรนะ
อ๋อแบบนั้นก็ได้
ก็เป็นคนละท่าเหรอคะ
ครับ ไม่ค่อยได้ยินเลย
คนละท่าใช่ไหมคะ
คนละสิบท่าครับ
โห
เพราะว่าคะแนนดิบๆเลยสิบคะแนน เพราะช่วงนี้สลับออนไลน์เราไม่ไม่ได้เจอกันเลย
อืม
ไม่รู้จะเอาคะแนนส่วนไหนใส่ให้ ครับต่อไปวิชาอะไรครับ
ภาษาอังกฤษค่ะ
English
ครูคะ
ครับ
ตอนถ่ายคลิปแบบใส่ชุดแบบไหนอะคะครูหรือว่าต้องเป็นชุดพละอย่างเดียว
เอาชุดสุภาพไหนก็ได้นะ หรือว่าจะใส่ชุดไปเที่ยว แต่งเต็มเลยก็ได้
โอเคค่ะ
ครับครับ มีอะไรจะสอบถามอีกไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่แล้วครับ เอาสำหรับคำนี้ครูก็แจ้งงานเพียงเท่านี้นะครับ เอาหัวหน้าหัวหน้าอยู่ไหนไหนใครหัวหน้าแล้ว
หนูค่ะ
วชิรยาใช่ไหม
ค่ะ
แป๊บแป๊บหัวหน้าตื่นยังครับ
ตื่นแล้วค่ะครูแต่ก็ง่วงอีกแล้วค่ะ
เสียง เสียงเหมือนอยู่บนที่นอนอยู่อีกนะ
<chuckles>
ครับสำหรับคำนี้ครูก็มีเพียงเท่านี้นะครับมีใครจะสอบถามอะไรอีกไหมครับ มีใครจะสอบถามอีกไหม ถ้าคาบหน้าเจอกันเดี๋ยวครูจะมีกิจกรรมอะไรก็ ลุ้นกันเอาเองนะครับ ครับ หัวหน้าบอกฉันด้วยครับ
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับโชคดีครับต่อไปครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
ครับเจอกันคาบหน้านะครับ